สวัสดีค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ฝากข้อแนะนำสำหรับชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะคะว่าขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันพฤหัสบดีหน้าค่ะ สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะยังคงมีกำลังแรงพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยนะคะ แม้ว่าวันนี้คลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนี้จะเริ่มอ่อนกำลังลงมาบ้างแล้วนะคะแต่ก็ยังคงมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะคะก็จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรระยะนี้ก็ขอให้ชาวเรือในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไปด้วยค่ะ นอกจากกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงแล้วนะคะก็ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนนะคะปกคลุมอยู่แถวๆบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้นะคะก็ส่งผลให้บริเวณประเทศไทยนะคะช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันค่ะก็ยังต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมกันไว้ด้วยนะคะโดยเบื้องต้นนั้นคาดว่าลักษณะอากาศเช่นนี้จะยังคงส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสบดีหน้าค่ะและช่วงนี้เรามาดูรายละเอียดของสภาพอากาศรวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในช่วงเจ็ดวันข้างหน้ากันต่อค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ระยะนี้ปริมาณและการกระจายของฝนลดลงนะคะ เกษตรกรควรระวังการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอน โดยเฉพาะหนอนเจาะขั้วผลในลิ้นจี่ค่ะและก็ควรวางแผนการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในพื้นที่การเกษตรที่อยู่นอกเขตชลประทาน ในบางพื้นที่นั้นอาจจะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงได้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และอุดรธานี อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส เกษตรกรควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรคใบจุดสีน้ำตาลและโรคราสนิมในถั่วลิสงค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเกษตรที่อยู่นอกเขตชลประทานก็ควรกักเก็บน้ำเอาไว้เพื่อจะได้มีน้ำใช้ในระยะฝนทิ้งช่วง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี ราชบุรี นครปฐม อยุธยา ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางระยะนี้ปริมาณและการกระจายของฝนลดลงนะคะ ก็ควรวางแผนการใช้น้ำที่เก็บไว้ให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งควรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อเลี้ยงก็ควรเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกด้วยค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ระยะนี้ภาคตะวันออกยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะคะ เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายโดยดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ ฝนที่ตกติดต่อกันจะทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูง จึงควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ยะลา และมีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะภาคใต้ดินและอากาศมีความชื้นสูงนะคะ ควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่าในไม้ผลและยางพารา โรคหน้ากรีดยางในยางพารา นอกจากนี้นะคะ ชาวเรือและชาวประมงก็ควรเพิ่มความระมัดระวังโดยให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ